หลังจากไปเที่ยวดูหมอกกันมาแล้วนะคะ ก็กลับมาที่รีสอร์ทเดอคาพ็อก ที่นี่ก็เป็นแนวโมเดิร์นรีสอร์ทนะคะ มีสนามหญ้าโล่งๆให้เล่นนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ มีทางเดิน น่าชื่นชมเล่นจักรยานสบายเลยแบบนี้
ชมพู่ชมพู่ เฮ้ยไม่เอเบรกไม่อยู่ ไม่เอเบรกไม่อยู่
ไหนไหนวิ่งไปไกลดิเออ ไหนต่อยมวยให้ลุงต้องดู ต่อยเออเออ เออต่อยต่อยต่อยเออเออเออเตะด้วยเตะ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  เออ เออเออเออ เออเก่งมาก ชกด้วยมือซ้ายกำแน่นๆชกมือซ้ายด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา
คอเด้อ
ล็อกคอดิล็อกคอ
ละครเด้อ
ตีเข่าเออ
เออโอ้ย
ชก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 เออเก่งมากเก่งมาก
เออ
เก่งมากเก่งมากลูกเก่ง
เช้าแล้วนะคะ วันนี้วันที่2แล้ว โอ้ นี่ชมพูถ่ายนี่ตรงหน้าห้องพักเลยนะคะเนี่ย หมอกลง โอ้ยสวยมากๆอะไรนะลูกหมอกใช่ไหมครับ อะไรนะครับ
หมอ
หมอก
จิจี้
จิบจิบ ตอนนี้เนี่ยหมอกจางลงไปเยอะเลยครับ แต่ก็ยังมีบ้างนะ ตรงข้างบนนี่ มีจิบจิบด้วยใช่ไหมครับ
จิจี้
มีจิบจิบด้วย เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันนะครับ นี่ค่ะ มาทานข้าวกันริมสระน้ำเลยนี่ มาทานข้าวกันนะครับ ขับรถก่อนเหรอ อ๋อครับ ทานข้าวเสร็จ ก็มาหาที่ย่อยนะคะ เตะบอลกันดีกว่า
โอ้ยเก่งเว้ย
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเลี้ยงบอล เลี้ยงบอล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 
เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลดู
อ๋อที่เห็นนี้ไม่ใช่
ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยพี่
ขี้หมานะคะมันเป็น
แล้วข้างใต้นี่ ไส้เดือนเยอะมากเลยครับ
มูลไส้เดือนนะคะ พี่เอ๋บอกว่าที่ไหนมีแบบนี้นะ แสดงว่าอุดมสมบูรณ์มาก ตอนแรกแม่ก็คิดว่า
ตูดเราก็ได้นะพี่
เป็นขี้หมาคอยระวังนะชื่นชมไม่ให้เหยียบใหญ่เลย พามาที่ครัวเขาค้อนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์พื้นเมือง นี่เราได้ข้าวมันไก่มาก่อน
อยาก
ข้าวมันไก่ยังน่ากินเลย แต่
กินของอร่อยต้องมาครัวเขาค้อ
ใช่แต่เมนูเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลย เราสั่งมาตั้งเยอะ เดี๋ยวรออาหารมาก่อน นี่อาหารมาแล้วเขาบอกอันนี้ขึ้นชื่อเห็ดหอมนึ่งซีอิ๊ว
ขอบคุณครับพี่
แล้วก็อันนี้ กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด
ค่ะ
ตัวต้น
อร่อยมากๆ เปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารแบบพื้นเมืองบ้างนะคะนี่
Let's go!
วันนี้เรามาพักที่ The Blue Sky Resort เขาค้อกันค่ะ ค่ะท่านชมทำอะไรครับเนี่ย
เล่นรถ
เห็นรถ โอ้โหรถ เยอะจังเลยนะ เป็นพ่อค้าขายรถใช่ไหม The Blue Sky Resort ท่านชมเป็นไงบ้างครับ นี่ค่ะ ขึ้นมาโผล่บนซันรูฟนะคะ อากาศ สดชื่นมาก ๆ เลย อ๋อ มาถึงแล้ว The Blue Sky เขาค้อ นี่ เอา อันนี้ก็คือห้องแพงสุดแล้วนะพี่ เอ๋
มันถ้าแพง
เนี่ยค่ะคือ 12,000
นี่
ห้องนี้
พี่เอ๋บอกว่าพี่เอ๋อยากพักแล้วพี่เอ๋ไม่ได้
คุณแม่พู
คุณแม่ภู ไม่เป็นไรหรอกได้เราพักได้เลย
ยินคุณพ่อ
ใครยืน
คุณแม่พู
แม่เข้าน้ำ
อ้าวนานนานถ่ายเองซะแล้ว
แม่ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายเองเป็นด้วยนะเนี่ย โอ้ย
รอบที่3แล้วเนี่ย
ขึ้นเนินลงเนิน3 รอบแล้วคอหอบแล้ว
เบาๆ เดี๋ยวรอบต่อไปพ่อปล่อยให้นะ เก่งกล้ามเนื้อเยอะกว่านี้ลูก
โค้ชบอกว่าต้องเก่งกล้ามเนื้อให้เยอะกว่านี้
จับไปดีลูกไม่จับอย่างนั้นไม่จับอย่างนั้น
ลงมาเองได้แล้วเย้ ความมุ่งมั่น ของน่าชื่นชมที่จะ ปีนขึ้นภูเขาให้ได้ เย้
ต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังต้องระวัง
เป็นไงบ้างครับ ดมเลย
ต้องระวัง ต้องระวัง
จำที่
เอาอีก
เอาอีก
โอ้โห
ต้อง
No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you.
โอ้ซอย สักครู่นี้น่าชื่นชมเห็นหมวกหยิบมาใส่เองเลยโหจะมาใส่เตะบอล
จับไม่
จะเหยียบหญ้าให้ถอดรองเท้าให้โอ้โห
ทำอย่างนั้นอยู่ใช่ไหม
เด็กๆก็ควรเหยียบหญ้าบ้างนะคะก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกแปลกๆจั๊กจี้เท้านะคะ
พอดีชอบแล้วไม่เอาบอลแล้ว
แต่นี่ก็โอ้โหชอบใหญ่เลย สวัสดีครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ
ทำครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ไหนครับเขา
ค่ะ
เก่งมาก ทานข้าวกันที่ห้องอาหารของ The Blue Sky Resort นี่ วิวจากข้างบนนี่มีหมอกด้วยนะคะเนี่ย คอปเตอร์หรือกังหัน
กังหัน
มาแล้วที่ทุ่ง GB เขาค้อนะคะยี่แม่ลื่นปื๊ดไปแล้ว โห สวยมากๆ นั่งชมไปนู่นแล้ว